โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแจกตัว Kenny Monster นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ของ Kenny นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแจกนะครับ ตัวนี้ก็จะแจกฟรีคีย์ถาวรเลยนะ นี่นะครับ ก็จะได้ไป 2 ไฟล์แบบนี้นะครับ ก็ใครอยากได้ของฟรีนะครับ ก็สามารถเข้าลิงก์ดิสข้างล่างนะครับ มาทำกิจกรรมได้เลยนะ ผมก็จะจัดกิจกรรมไว้นะ ก็สามารถเข้ามาทำได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรันด้วยนะ ขั้นตอนการรันนะครับ ก็ให้รัน 2 ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะ แล้วก็ให้ใส่คีย์นะครับ ในโปรแกรมดำนะนี่นะครับ ไม่ต้องใส่ในโปรแกรมหลักกันนะ ไม่งั้นมันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้น success เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือติดแล้วนะ นี่นะครับ เราก็ใส่คีย์มั่วๆได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็กด start นะ นี่นะครับ วิธีการรันนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ควักไม้มีดก่อนนะ ควักไม้มีดนะครับ ไม้หรือมีดก็ได้ก่อนรันนะครับ ควักมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ยืนค้างไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ยังไม่ต้องเก็บนะ แล้วก็มากดคำว่า start นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็รอสัก 10 ถึง 20 วินะครับ แล้วก็เราก็ค่อยกดโอเคนะ พอกดโอเคนะครับ โปรแกรมมันจะดับไปนะครับ รอสักครู่นะครับ มาเห็นไหม เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือติดแล้วนะครับ วิธีการเช็คนะครับว่าติดไม่ติดนะครับ ทุกคนก็มาเช็คนะครับว่ามันอีโมไกลไหมนะ โอเคครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางระบบเล็กน้อยนะครับก่อนกดสตาร์ทนะครับ ก็ให้ถือไม้มีดก่อนนะ ควักไม้มีดอะไรอย่างละ1ชิ้นนะครับ ก็อย่างละครั้งนะ ควักไม้มีดก่อนนะครับ ก็วิธีการเช็คนะครับ มันก็จะอีโมไกลนะ ผมก็อีโมให้ดู นี่นะครับ ก็อีโมไกลนะ ผมอีโมข้างหน้าแล้วกัน ปกติมุมนี้มันไม่อีโมนะ เนี่ยครับ เห็นไหม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาทำกิจกรรมข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ เข้าลิงก์ดิสมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ